รู้สึกตัวต่อเด้งน,นะครับสตินั้นจำเป็นทุกที่ทุกสถานในการทุกมือเมื่อเราจะมาฝึกวิปัสสนาเครื่องมือที่เราจะต้องเตรียมให้พร้อมก็คือกายและใจซึ่งกายและใจนี้ก็คือสิ่งที่ประกอบด้วยขันทั้งห้าหรือจะมองเป็นในมุมของอายตนะทั้งหก จะมองเป็นปฏิจจสมุปบาทธาตุสิบอินทรีย์ยีหรืออริยสัจสีทั้งหมดก็คือกายและใจเหล่านี้เองวันนี้เราจะเห็นกายและใจเป็นรูปเป็นนามอย่างนี้ได้เราก็ต้องเตรียมจิตให้มีคุณภาพซะก่อนจิตที่จะมีคุณภาพจะฝึกเป็นจิตตะศิขาเราต้องเรียนรู้จิตตะศิขาให้ได้ก่อนจิตที่จะมีคุณภาพก็คือจิตที่หมั่นรักษาศีล ศีลก็คือเป็นศีลที่ต้องตั้งใจรักษาก่อนเพราะว่าศีลเนี่ยเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้จิตสงบแช่มชื่นไม่ต้องกังวลเรื่องความผิดที่ต้องคอยมารบกวนเราคนที่ทำความผิดศีลเนี่ยจะต้องเป็นหลงที่การกระทบมีวัตถุอันพึงละเว้นเนี่ยกระทบทำให้เรามีความโกรธความโลภความหลง ไปจมกับอารมมีเขามีเราก็ไปทํากรรมทางกายกรรมวจีกรรมมนโนกรรมทําให้พลาดพลังการผิดศีลได้เนผิดศีลแล้วเนี่ยผลของการทําเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยมันก็อยู่ในจิตเรานี่แหละไม่มีใครเห็นนะแต่เราเป็นผู้รู้ทั้งหมดเลยเพราะก่อนที่ทํานี่ยมีเจตนาทํากรรมเนี่ยตรงที่ทํากรรมเพราะอะไรเพราะไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะไม่รู้ทันตัณหาและอุปาทาน ได้ถูกกิเลสครอบงําให้ไปทํากรรมเมื่อทํากรรมเสร็จแล้วเนี่ยผลของกรรมก็จะติดอยู่กับเรานี่แหละไปไหนกลางค่ำกลางคืนจะนอนจะนั่งจะตื่นความผิดนั้นก็จะมารบกวนเราอยู่ตลอดเวลาคนที่ทำผิดศีลหน้าตาจะหมองเศร้าคล้ำทำอะไรก็หวาดผวาเรื่องความผิดที่ทำไปแล้ว เพราะฉะนั้นคนไหนที่ทําศีลให้สะอาดตรงที่วัตถุอันพึงละเวน้นกระทบเนี่ยจะทําให้เราผิดศีลมีสติรู้ทันอายตนะมีสมาธิปัญญารู้ทันใจศีลก็จะบริสุทธิ์เพราะเรารู้กรรมและผลของกรรมมีสติทุ้มครองจิตไม่ให้ไหลเข้าไปเห็นอารมณ์นั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปตัณหาอุปทานก็ไม่ครอบงําเราให้เราทํากรรมโดยไม่รู้ผลของกรรม พราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ตรงนี้แล้วเราก็ไม่ผิดศีลเมื่อไม่ผิดศีลแล้วจิตก็สะอาดสว่างแช่มชื่นแล้วก็เบิกบานไปไหนมาไหนจะทําอะไรไม่ต้องกลัวความผิดเพราะจิตเรามันบริสุทธิ์แล้วบริสุทธิ์ที่ศีลแล้วเมื่อศีลดีแล้วต่อไปแล้วก็มาฝึกจิตให้มันเข้มแข็งจิตที่มีคุณภาพเพื่อจะขึ้นวิปัสสนาได้การศึกษาเรื่องจิตการเตรียมจิตเนี่ยเป็นสิ่งที่สําคัญถ้าจิตไม่ได้คุณภาพ เราก็ขึ้นสู่วิปัสสนาไม่ได้จิตที่จะมีคุณภาพนั้นจิตจะต้องเป็นจิตผู้รู้ผู้ตื่นเป็นจิตที่แยกออกจากอารมณ์รูปและอารมณ์นามอารมณ์ขันแยกออกมาเป็นผู้ดูผู้รู้และตั้งมั่นอยู่ที่ฐานนั้นจิตผู้รู้เนี่ยจะตั้งมั่นอยู่ที่ฐานไม่หลงและก็ไม่เพ่งซึ่งเป็นผลจากการฝึกสติปัฏฐานสี่จิตผู้รู้จะสงบเบาควรไว คล่องแคล่วและเขาเหมาะกับการงานผ่านการฝึกมาอย่างดีนั้นคุณสมบัติของจิตผู้รู้เนี่ยจิตเนี่ยหนึ่งจะสามารถรับรู้อารมณ์ได้หลากหลายเป็นร้อยเป็นพันแล้วแต่อารมณ์นั้นจะเกิดนั้นจิตจะตั้งมั่นอยู่ที่ฐานรู้ฐานสบายสบายสักยี่เซนขณะที่รู้ฐานเนี่ยมองออกจากฐานเหมือนเรามองอยู่ในบ้านของเรามีใครเดินไปเดินมาเนี่ยเราก็อยู่ที่บ้านเรามองออกมาทางประตูหน้าต่าง ไม่ได้เดินออกมาที่รัว้วแล้วไหลออกไปข้างนอกถ้าเราออกนอกรั้วขึ้นมาออกนอกบ้านมาเด๋ยวขโมยขึ้นบ้านตันหาอุปทานะเวทนามาไม่พอตันหาอุปทานเข้ามายึดพาเราไปทากรรมเวียนว่ายตายเกิดแต่ถ้าหาเราตั้งมั่นอยู่ที่บ้านเราอยู่ที่บ้านใครไปใครมาใครจะเข้าหลังบ้านใครจะขโมยของในบ้านเราเราก็รู้ทันเพราะฉะนั้นภพชาติก็จะไม่เดินวิชาก็เกิดขึ้นเอาวิชาเขาขาดถ้าเราอยู่ที่บ้าน แต่อยู่ที่บ้านเนะี่ยต้องอยู่ด้วยกันฝึกสติปฐานสี่จนจิตตื่นนะไม่ได้บังคับจิตให้อยู่ที่บ้านไม่ได่กดไว้ไม่ได้เพ่งเอาไว้เพราะจิตผู้รู้จะเป็นผลจากการฝึกสติปฐานสี่การฝึกสติปฐานสีนะ่เนี่ยก็คือหาฐานขึ้นมาอันหนึ่งหนึ่งในสี่ของสติปฐานสี่ก็ได้เป็นการเดินจงกรมใช้อิริยาบถก็ได้สวดมนต์เอาบทสวดมนต์ขึ้นมาอันหนึ่งก็ตามรู้กายรู้ใจไปก็ได้ นั่งกรรมฐานก็เห็นร่างกายหายใจเข้าหายใจออกเห็นร่างกายท้องพองท้องยุบก็ได้นั่งกรรมฐานเอาพุโทโธก็ได้เอาพุโทโธไปรู้กายพุโทโธไปรู้ใจนั่นก็คือกรรมฐานหรือวิหารธรรมหรือบ้านของจิตหรือเครื่องอยู่ของจิตอันเดียวกันเอามาเพื่อเป็นกุศโลบายในการจะฝึกสติเพราะฉะนั้นหากรรมฐานขึ้นมากองนึงแล้วก็ฝึก สติของเราด้วยการทํารูปแบบในการสวดมนต์นั่งกรรมฐานแล้วก็เดินจงครมตั้งเวลาสักนิดหนึ่งทําสักชั่วโมงหนึ่งถ้าเราอยู่ศูนย์ปฏิบัติทมเนี่ยงานคือปฏิบัติเพราะฉะนั้นเดินชั่วโมงนั่งชั่วโมงสวดมนต์ชั่วโมงทําไมต้องทําชั่วโมงหนึ่งเพราะเราต้องการให้ขันมันเด้งขึ้นมาให้อายตนะมันกระทบขึ้นมาขณะที่ขันมันเด้งมันปวดมันเบื่อมันขี้เกียจมันง่วงมันสุกมันปิติมันปวดขามันอยากเลิกมันไม่ชอบแล้ว น,นี้คือโอกาสของการฝึกสติเพราะฉะนั้นขณะที่จะฝึกสติขันจะแสดงดีแย่ yeah, ฟุ้งกระจายนั่นคือโอกาสของการฝึกอย่าไปกลัวอย่าไปตกใจอย่าไปรังเกียจมันให้รู้ทันนั่นคือขั้นตอนของการปฏิบัติที่มันยังฟุง้งมันยังเพ่งมันยังเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยเป็นเพราะมันยังไม่มีคุณภาพของสติเพราะเราจะฝึกสติให้ตื่นขึ้นมาได้นั้นหากรรมฐานขึ้นมาแค่เป็นกุศโลบายในการรู้ทันขันที่ปรุง อันขันก็มีรูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณรูปก็ประกอบดินน้ำไฟลมรูปประกอบด้วยปัญจทวารซึ่งเป็นตาหูจมูกลิ้นกายปัญจทวารก็รับวัตถุกรรมก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสน,นี่คือรูปรูปดูเป็นมุมของอิริยาบทก็ได้ลมหายใจก็ได้นี่คือรูปรูปในธรรมชาติคือความเสื่อมเป็นอารมณ์แก่เจ็บแล้วก็ตาย นอกจากนั้นทั้งรูปภายในและรูปภายนอกมีหน้าที่หลอกให้เราหลงยึดมั่นถือมั่นคิดว่าเป็นเราเป็นของเราแล้วก็หวังว่าเขาจะให้ความสุขที่จริงแล้วเขาก็แก่เจ็บแล้วก็ตายเสื่อมไป็ของไม่เที่ยงเพราะเราไม่รู้เวทนาคือความรู้สึกสุข,สขทุกขท,ทางกายโสมนัสโทมนัสทางใจสัญญาคือความจําได้ความหมายรู้จําว่านี่คือสีแดงสีเขียวลูกศรเครื่องหมายต่าง จำเรื่องอดีตได้เรื่องเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็หมายเรื่องต่างๆสังขารเป็นเรื่องของการปรุงแต่งทั้งหมดเลยปรุงเรื่องของกุศลเรื่องของอาคุศลเรื่องของอนาคตนั้นสังขารเป็นการปรุงทั้งหมดเลยทั้งกุศลก็ใช่อาคุศลก็ใช่อนาคตก็ใช่อะไรที่ไม่ใช่เวทนาอะไรที่ไม่ใช่สัญญาถ้าเป็นนามขันก็โยนให้สังขารหมดเลยเบื่อขี้เกียจห่วงนอนนิวรห้า ก็เป็นอากุศลเป็นศีลสติสมาธิปัญญาเป็นมักทั้งหลายก็เป็นกุศลคิดถึงพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปห้องน้ําเดี๋ยวจะทําอะไรกินของอนาคตทั้งนั้นมีโครงการอะไรต่างๆวิญญาณ,ว,ญญาณวิญญาณนักขันเขาจะประกอบด้วยสามอย่างประกอบด้วยจิตมนโนแล้วก็วิญญาณตัววิญญาณก็จะอยู่ที่ปัญจทวารมีจักขุ มีจักขุวิญญาณนะมีวิญญาณทางหูโสตะวิญญาณมีคานะวิญญาณมีชิวหาวิญญาณมีกายวิญญาณนี่คือวิญญาณจะอยู่ที่ปัญจทวารทั้งห้าถ้าวิญญาณจะอยู่ที่รูปธรรมโนวิญญาณก็จะอยู่ทางใจมโนทำหน้าที่รับรู้ความนึกคิดปรุงแต่งหรือนามขันทั้งหลายที่ปรุงขึ้นมางั้นจิตจิตก็จะมาจากภวังคจิตทุกครั้งที่ กรรมให้ผลให้ผลที่ปัญจทวารทุกครั้งที่กรรมจากผวังขจิตส่งมาให้ผลที่ปัญจทวารจิตก็จะขึ้นมาด้วยพอจิตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยด้วยการที่ขึ้นมาจากทวารจากผวังขจิตเนี่ยถูกควบคุมได้อวิชชาพอจิตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแทนที่จะรู้ทันการกระทบจิตมีอวิชชาไหลเข้าไปหาการกระทบจมอยู่กับการกระเทือนแล้วไปอยู่ที่เวทนาตัณหาอุปทานไปทํากรรม แล้วก็วนส่งผลของกรรมเข้าสู่ผวังต่อผวังก็ส่งผลของกรรมมาที่ปัญจทวารพอส่งมาปุ๊บจิตก็มาขึ้นวิถีที่ปัญจทวารไหลไปอีกเพราะเอาวิชาทําให้จิตต้องหลงเข้าไปไหลเข้าไปหลงไปที่ตัณหาและอุปาทานแล้วก็ทํากรรมสะสมผลของกรรมวนอยู่ทุกภพทุกชากติทุกขณะจิตทุกขณะจิตเพราะความไม่รู้อาวิชาลยพาหลงพอเราได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยเราก็จะรู้เลยคําว่าจิตเนี่ยมันมาจากผวัง จริงจิตก็คือธรรมชาติรู้อารมณ์จิตและก็วิญญาณทำหน้าที่ในการรับรู้อารมณ์แต่วิญญาณที่อยู่ที่ปัญจทวารและมโนทวารมีหน้าที่เป็นอุเบกขามีหน้าที่แค่รับเอกสารตาเห็นรูปวิญญาณที่ตามีหน้าที่รับรู้การเห็นแต่ไม่มีการปรุงแต่พอเห็นแล้วส่งมาที่ใจใจถึงจะปรุงหูได้ยินเสียงเสียงกัหูกระทบกันวิญญาณที่หูรับรู้ไม่มีการปรุง แต่ส่งมาที่ใจใจถึงจะปรุงมันกระทบเราถึงกระเทือนหน้าที่ของจิตก็คือรู้การทํางานของวิญญาณที่อยู่ที่ปัญจทวารเวลากระทบรู้ทันวิญญาณที่เป็นมโนวิญญาณรับรู้ความนึกคิดปรุงแต่งเพราะฉะนั้นวิญญาณทําหน้าที่รับรู้ที่ปัญจทวารมโนวิญญาณทําหน้าที่รับรู้ที่ทางใจที่ความคิดเกิดขึ้นตัวจิตทําหน้าที่รับรู้วิญญาณที่รูปและก็วิญญาณที่นาม ที่ปัญจทวารและก็มโนทวารแต่จิตเป็นอวิชชาไหลๆไปแต่พอเราจะฝึกจิตให้รู้ขึ้นมาจิตผู้รู้แหละทําหน้าที่ในการเห็นปัญจทวารกระทบเห็นมโนทวารกระเทือนขึ้น,นมาอันนี้คือผู้รู้ที่มีวิชาแล้วนะครับฝึกที่มีผู้วิชาแล้วนี่คือวิญญาณขันเมื่อวิญญาณขันมีแล้วเราก็รู้จักด้วยว่าขันห้าเนี่ยก็คือกายและใจของเราเราก็รู้ต่อขันห้าเนี่ยเกิดที่ไหน ถ้าเราอยากจะเห็นขันห้าเราไปเห็นที่ไหนขันห้าเกิดที่อายตนะอายตนะก็คือตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจอายตนะหมายถึงสะพานหมายถึงแดนเชื่อมที่ทําให้จิตที่อยู่ภายในรับรู้โลกภายนอกโลกภายนอกที่เป็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและวก็ความนึกคิดเนี่ยเข้ามากระทบที่อายตนะทั้งหซึ่งเป็นสะพานพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยจิตน่ยเร่าร้อน วันไหวกระโดดเข้าไปจับอารมณ์เหล่านั้นนั้นกระโดดข้ามสะพานไปหาเขาพอกระโดดข้ามสะพานด้วยอวิชชาทําให้ไหลหไปที่ความคิดเมื่อคิดเกิดขึ้นแล้วเป็นเราแล้วก็มีเกิดความยินดียินร้ายเกิดตัณหาเกิดอุปาทานแล้วก็ไปทํากรรมเพราะความไม่รู้อวิชชาผลักไปให้ไหลออกไปเพราะอาวิชชาเพราะฉะนั้นเนี่ยจิตมโนวิญญ,ญาณทําหน้าที่ต่างกัน ในที่ต่างกันแต่ทั้งสามตัวทาหน้าที่เหมือนกันก็คือเป็นธรรมชาติรู้รู้อารมณ์รู้ในที่ที่แตกต่างกันขันทั้งห้าอายตนะทั้งหกเมื่อเราจะเห็นขันห้าเราต้องไปดูที่อายตนะเวลาที่ตาเห็นรูปรูปกับรูปกระทบกันวิญญาณรับรู้นี่ก็คือขันห้าแล้วรูปกระทบปุ๊บนามรับรู้นี่คือขันแล้วรูปและนามเกิดขึ้นพอรูปกระทู้กระทบกันวิญญาณรับรู้เกิดความสุข ก็เป็นเวทนาขันเกิดขึ้นนั้นขันแต่ละขันต่างคนต่างทํางานรูปก็นั่งอยู่รูปก็เห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัสจิตวิญญาณขันรู้ทันพอรู้ทันแล้วเกิดทุกข์ใจเกิดขึ้นเกิดง่วงเกิดขึ้นก็สังขารละขันเกิดขึ้นสักพักก็จําได้สักพักก็หมายรู้ก็เกิดสังขารเกิดตัวสัญญาขันจําได้นั้นขันต่างคนต่างทํางานทําหน้าที่แตกต่างกันนั้นขันเกิดที่ไหนเกิดที่อายตนะทั้งหก ขันเกิดเพราะอะไรเกิดเพราะการกระทบมันขัดจะดูขันห้าก็ไปดูไปอยู่ที่อายตนะทั้งหกถ้าจะเห็นขันไหนทํางานก็ดูตรงที่กระทบพอกระทบปุ๊บจะรู้เลยว่ารูปกระทบรูปนั้นรูปประขันทํางานวิญญาณรับรู้นั่นคือวิญญาณขันจะมีเจตสิกสามขันตัวไหนเกิดขึ้นก็จะเห็นทีละขันทีละขันเกิดในขณะที่กระทบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแยกรูปแยกนามแยกในลักษณะของขันห้า แยกในลักษณะของอายตนะทั้งหก็ได้แยกแบบปฏิจจสมุปบาทก็ได้อันนี้คือหลักของการปฏิบัติเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่สามซึ่งเราจะมาฝึกจิตของเราให้แก่กล้าให้เข้มแข็งเพื่อจะเตรียมพร้อมเพื่อจะขึ้นสู่วิปัสสนาจิตที่เตรียมพร้อมได้นั้นต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้บกบานพร้อมที่จะเห็นเขาอย่างที่เป็นไม่แทรกแซงเป็นจิตที่ไม่แทรกแซงไม่เข้าไปเพ่งไม่เข้าไป จมกับอารมณ์เพราะฉะนั้นเป็นผลจากการฝึกสติปัฏฐานสี่มันฝึกสติปัฏฐานสี่เนี่ยหากรรมฐานมากองหนึง่งแล้วก็รู้กายรู้ใจไปเวลาที่ขันห้าเกิดขึ้นอายตนะทั้งหกกระทบเนี่ยเวลาที่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราหันกลับมาสังเกตจิตก่อนถ้าฝึกสติปัฏฐานสี่นั้นถ้าจิตเรายังสุดตรงอยู่ในทางสองทางสุดตรงคือทางที่ผิดเนี่ยมีสองทางคือหนึ่งพอกระทบแล้วจิตไหลออกไปหาอายตนะที่กามวัตถุก,กามที่ทางปัญจทวาร แล้วก็หลงอยู่ในความนึกคิดปรุงแต่งนี่คือหลงออกไปข้างนอกที่การมัุขาหริการนโยกแล้วก็ไหลจมไปกับความคิดสุดโต่งอันที่สองทางที่ผิดก็คือพยายามเพ่งเอาไว้ควบคุมอไว้จะให้จิตนั้นสงบดีไม่อยากฟุ้งซ่านร,รักดีก็เลยกดเอาไว้เพ่งเอาไว้บางคนก็ไหลไปในชานบางคนกดแล้วไม่เข้าชานก็เครียดตึงก็พยายามจะเอาให้ได้นั่นคือทางสุดโต่งสองทางพอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปทําอะไรไม่ต้องไปแก้ไข เราแค่หันมาฝึกจิตของเรามันจะจิตไหลจิตหลงจิตจมกับอารมณ์แล้วจิตเพ่งเอาไว้ควบคุมเอาไว้ให้รู้ทันเราแล้วก็นําจิตกลับมาที่วิหารธรรมงั้นวิหารธรรมเนี่ยคือกุศโลบายในการรู้ทันว่าจิตหลงนะเพ่งนะพอทําแล้วเนะี่ยปล่อยมันหลงไปปล่อยมันเพ่งไปนะหน้าที่ของเราคือรู้ทันแล้วกลับมาทิฏฐานทํำบ่อยๆไม่เอาดีเรารักษาศีลไว้ จะแยกก็ได้ฟุ้งกระจายก็ได้หน้าเบือ่อหน้าลำคาญหน้าหงุดหงิดปวดขาทรมานทุกใจฟุ้งสัานอยากเลิกไม่ชอบชอบปิติสุขขันห้าจะปรุงอะไรได้หมดเลยหน้าที่ของเราสังเกตจิตไหลขอาไปเพ่งไว้ควบคุมไว้รู้ทันกลับอธิษฐานมันรู้ทันกลับอธิษฐานสวดบนนั่งกับาฐาน,ดน,าฐานเดินจงกรมฝึกไปเรื่อยๆนั้นเดินนั่งนอนพูดคุยทําดื่มแล้วก็มีสติรู้ที่ฐานเอาฐานกายไปก่อนก็ได้ แล้วดูกายเพื่อทันจิตที่ไหลไปคิดดูกายเพื่อทันจิตที่หลงเข้าไปดูกายเพื่อทันจิตที่เพ่งเอาไว้แล้วก็หมั่นรู้ทันกลับมาที่วิหารทรบ่อยๆบ่อยๆดยบ่อยด้วยความเพียรพอเพียรรู้ทันแล้วสัมปัชญะพาจิตกลับมาที่ฐานสัมปัชญะจะคอยควบคุมจิตและสติให้อยู่ที่วิหารธรรมเมื่อสัมปัชญะพาจิตกลับมาที่ฐานได้สติปัฏฐานสี่หนึ่งขณะทิละสัญญาตัวสัญญานจะจำเอาไว้จำเอาไว้ ด้วยความเพียรมันจําบ่อยจําบ่อยสัญญามันก็เลยหนาแน่นมั่นคงตัวสัญญาที่หนาแน่นมั่นคงเข้มแข็งจําได้เยอะๆเนี่ยเขาเรียกว่าจิรสัญญามันมีความแน่นมั่นคงของมันพอมันจําได้ปุ๊บมันจะเป็นเหตุให้สตินั้นเกิดเองอัตโนมัติไม่ได้จงใจไม่ได้พากลับแล้วพอจิตหลงไปปุ๊บพอรู้ทันปุ๊บจิตดีดกับมาทิ่ฐานเองพอหูได้ยินเสียงปุ๊บจิตอยุดที่ฐานรู้ว่าได้ยินเสียงไม่ไหลไปแล้วถ้าไหลไปก็ไปบีเราฝึกมากๆจนจิตมันตื่น คราวนี้พอจิตตื่นแล้วเนี่ยเราจะมาฝึกแยกรูปแยกนามกันฉั้นเหตุที่ทําให้แยกรูปแยกนามได้คือสติปัฏฐาน 4. สี่สติปัฏฐานสี่ที่ฝึกจนตื่นตั้งมั่นแล้วเนี่ยจะกลายเป็นสมาธิฉนั้นสติที่ตื่นไม่หลงไม่เพ่งด้วยความเพียรเนี่ยตามรู้ตามดูมันลยทำให้สมาธิที่เรียกว่าสมาธิแบบจิตตั้งมั่นเกิดขึ้นเป็นผลจากการฝึกสติปัฏฐานสี่เมื่อสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ทาให้สมาธิแบบจิตตั้งมั่นเกิดขึ้น จิตนั้นเลยตั้งมั่นอยู่ที่ฐานแยกออกจากอารมณ์รูปอารมณ์นามอารมณ์ขันสมาธิที่เป็นจิตตั้งมั่นก็เลยเป็นเหตุให้จิตนั้นไปเห็นรูปเห็นนามแยกรูปแยกนามแยกขันแยกธาตุแยกอายตนะแยกปฏิจจสมุปบาทเห็นอริยสัจส,สี่จิตเนี่ยมีคุณภาพเป็นผู้ดูผู้รู้ไม่แทรกแซงรู้เขาอย่างที่เป็นเมื่อจิตนั้นแยกรูปแยกนามก็จะเห็นเลยกายส่วนหนึ่งใจส่วนหนึ่ง เมื่อเห็นกายเห็นใจแล้วเนะี่ยก็จะเห็นเลยนะหลังจากกายใจทํางานแล้วก็จะเกิดมีเวทนาคือความยินดียิน้ายจะเกิดตัณหาคือความแสวงหาถ้าไม่รู้ทันอุปทานยึดเลยควบคุมเราไปทํากรรมคราวนี้พอจิตตั้งมัน่นเราถึงฐานรู้วงจรของเหตุปัจจัยแนละ้วจิตก็เลยเห็นกายเห็นใจต่างคนต่างทํางานตอนนี้จะมีสภาวะของผู้รู้และสิ่งที่ถูกรู้ไม่มีเราไม่มีเขาจะค่อยค่อยล้างความเห็นผิดด้วยความตั้งมัน่นแล้วก็แยกรูปแยกนามไปเรื่อย พอดีเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดการแยกรูปแยกนามเพราะจิตไม่หลงจิตไม่เพ่งเมื่อแยกรูปแยกนามแล้วก็อยู่กัการแยกไปเรื่อยๆต่อไปรูปนามมันจะทํางานขับมันเองมันจะทํางานยังไงการที่แยกรูปแยกนามมันเลยเป็นเหตุให้เห็นการทํางานของรูปนามก็คือเห็นมีการกระทบที่ปัญจทาวารแล้วมันเลื้อยมาที่มโนทาวารด้วยเจตสิกสามขันมันกระทบที่ปัญจทาวาร มันเลื้อยเกิดขึ้นของเวทนาความยินดีๆจร้ายหรือบางทีมันก็เลื้อยเกิดมาที่ตันหาตันหาสาเราบอกไม่ได้ว่ากระทบที่ปัญจทวารและจะเป็นเลื้อยทางเวททางเวทนาทางตันหาหรือจะเลื้อยที่มโนทวารเราบอกไปได้เรามีหน้าที่ฝึกจิตให้ตื่นเป็นผู้ดูผู้รู้และเห็นเขาตามความเป็นจริงเบื่อก็รู้ว่าเบื่อไม่แก้ไขเบื่อง่วงก็รู้ว่าง่วงไม่แก้ไข แต่เราจะดูว่าพอง่วงแล้วมีอะไรเกิดขึ้นทางใจพอง่วงแล้วไม่ชอบพอง่วงแล้วงุดหงิดปวดขาก็ไม่แก้ไขมันจะจบไม่จบมันจะนานไม่นานมีหน้าที่ดูเขาอย่างที่เป็นพอปวดมากๆก็รู้ว่าปวดมากพอปวดมากแล้วเกิดไม่ชอบรู้ทันอยากขยับรู้ทันดูอยากตั้งมั่นดูเขาเดี๋ยวสักพักเขาก็จะตกอยู่ใต้กฎของใจรักเองแล้วเราก็นั่งต่อไปอิสระก,ก็จะเกิดขึ้นกับเราทีละขณะขณะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของสติคือหน้าที่สติเหมือนเปรียบเสมือนยามที่รักษาประตูทั้งหก รัสติกสัมปัญญะมีหน้าที่คุ้มครองจิตไม่ให้หลงไปในภพก็คือไม่หลงไปที่ปัญจทวารไม่ให้หลงไปที่มโนทวารไม่ให้หลงไปที่เวทนาและตัณหานั้นก็จะเป็นยามที่คอยคุ้มครองประตูทั้งหกแล้วไม่พอเขาจะคอยคุ้มครองจิตไม่ให้หลงไม่ให้เพ่งแล้วก็มันอยู่ที่ฐานนั่นคือหน้าที่ของสติแล้วก็สัมปัญญะเขานีหน้าที่ของสมาธิที่เรียกว่าสัมมาสมาธิหรือผู้รู้ทําหน้าที่ในการตั้งมั่นอยู่ที่ฐาน แล้วก็แยกรูปแยกนามแยกขันแยกธาตุแยกอายตนะจะเห็นกายอยู่ส่วนหนึ่งใจอยู่ส่วนหนึ่งเห็นปฏิจจสมุปบาทที่มีเวทนากัตตญหาอยู่ส่วนหนึ่งนั้นตรงกระทบมันจะทําให้เราเห็นคุณภาพของจิตนะถ้ากระทบแล้วจิตหลงจิตเพ่งรู้ทันฝึกกับปฏิฐานให้บ่อยๆขึ้นนั้นกระทบนี่เป็นประโยชน์ในการวัดผลของจิตแต่ถ้าฝึกดีแล้วตรงกระทบเนี่ยมันทาให้เห็นจิตตั้งมั่นแล้วแยกรูปแยกนามแสดงว่าคุณภาพของจิตเราดีลว พอกระทบรู้ทันการกระทบพอกระทบแล้วเนี่ยการกระทบเลยเป็นเหตุให้เห็นการกระเทือนเลื้อยเกิดขึ้นมาของความคิดนั่งอยู่ที่ฐานตาเห็นรูปรู้ว่าเห็นนี่ก็แยกรูปแยกนามแล้วนะพอตาเห็นรูปแล้วความสุขเลื้อยขึ้นมาเห็นไม่กระทบแล้วกระเทือนความตาเห็นรู้ว่าเห็นความสุขเลื้อยขึ้นมาจะเห็นความสุขจากไม่มีแล้วมีเกิดขึ้นนี่อันิจจังพอรู้ทันปุ๊บความโกรธไอ้ความสุขนี้มันตั้งอยู่มันก็เสื่อมไปนี่ก็เป็นอนัตตาก็ได้เป็นอนิจจังก็ได้ นั่งอยู่ปวดขาเกิดขึ้นรู้ว่าปวดพระจิตตั้งมั่นอยู่ที่ฐานรู้ว่าปวดนี่คือแยกละพระจิตอยู่ที่ฐานความปวดนีเลื้อยขึ้นมาน่ะเห็นจากไม่ปวดแล้วปวดเกิดขึ้นพอรู้ทันปุ๊บเนี่ยตั้งมั่นดูความปวดจะเห็นเลยจิตผู้รู้จะอยู่ส่วนหนึง่งร่างกายที่เป็นกระดูกอยู่ส่วนหนึง่งความปวดเป็นส่วนหนึ่งที่มาอาศัยเป็นอีกขันหนึ่งที่มาอาศัยกระดูกเรางั้นรูปประขนันเวทนาขนันแล้วก็วิญญาณขันรับรู้ นี่เป็นมีคนไม่มีสัตว์มีแต่ผู้รู้และสิ่งที่ถูกรู้ถานัดปวดอยู่สักพักหนึ่งปวดตั้งอยู่ตั้งอยู่มันเกิดทุกข์ใจแล้วงุดหงิดก็รู้ว่าทุกข์ใจทุกข์ใจก็ถูกรู้ถูกดูความปวดก็ถูกรู้ถูกดูจิตก็รู้ฐานไปด้วยจิตยังเห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัสไปด้วยสักพักหนึ่งพอปวดเกิดขึ้นแล้วหยาขยับแล้วงุดหงิดก็จะเห็นอารมณ์เลือ้อยเกิดขึ้นเลือเล้อยเกิดขึ้นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปฏิกิริยาของใจที่มีต่อความปวดเราก็ตั้งมั่นรู้เเาาอย่่งทีป็น นั้นจิตจะสามารถรับรู้อารมณ์ได้มากมายในขณะนั้นจะเห็นอารมณ์แต่ไม่เป็นอารมณ์นั้นเห็นปวดแต่จะไม่เป็นผู้ปวดเห็นง่วงแต่ไม่เป็นผู้ง่วงง่วงเกิดขึ้นเบื่อเกิดขึ้นรู้ทันจิตจะอยู่ที่ฐานแยกออกจากความง่วงแยกออกจากความเบือ่อเพราะเบื่อกับง่วงเราสังเกตที่ว่าใจเรามีปฏิกิริยาอะไรบ้างไม่ชอบอยากเลิกทุกข์ใจยังเห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัสอยู่ก็รู้ทันนั้นผู้รู้ จะรู้นอกรู้ในรู้ตัวทั่วพร้อมนั้นฝึกให้บ่อยๆบ่อยๆถ้าจิตหมดแรงแล้วก็กลับมาที่ฐานมาแช่อยู่ที่ฐานสักพักหนึ่งให้มีแรงแล้วก็อยู่ที่ปัจจุบันของเราต่อไปเรื่อยๆอันนี้คือการบ้านนั้นทางบ้านที่ติดตามฟังธรรมะอยู่ก็ปฏิบัติไปด้วยกันนะครับสังเกตสติก่อนเมื่อสติดีแล้วจิตจะไม่หลงจิตจะไม่เพ่งจิตจะเบาควรไวอยู่ที่ฐานเป็นผู้ดูผู้รู้ จะวัดผลตอนไหนก็ตอนที่กระทบเนี่ยถ้ากระทบก็ไหลกระทบก็หลงนั่งๆอยู่คอตกหลังโกงเนี่ยไม่มีสตินั่งๆไปเผลอไปหลับเนี่ยไม่มีสตินั่งงไปจมกับความปวดไม่มีสติเอาใหม่รู้ทันกลับมาที่ฐานทําสบายๆต่อเนื่องฝึกให้เคยชินเมื่อจิตเราสามารถแยกรูปแยกนามได้เห็นกระทบแล้วกเ็เถือนเห็นเหตุป,ปัจจัยของการเกิดเลื้อยขึ้นของนาม,มาขันได้เนี่ยเราจะขึ้นวิปัสสนาได้เพราะเราจับอารมณ์ได้แล้ว พอเราจับอารมณ์รูปอารมณ์นามจับอารมณ์ตรงที่กระทบได้แล้วเนี่ยต่อไปเราจะเห็นอารมณ์เลื้อยขึ้นมาอารมณ์ที่มันกระทบแล้วก็เทือนเลื้อยขึ้นมาเนี่ยต่อไปมันจะแสดงไตรลักษณ์ให้เราเห็นเราถึงจะมีปัญญาได้เพราะฉะนั้นฝึกเอาด้วยความเพียรน,นะพอเราทําเป็นแล้วต่อไปต้องมีความเพียรเพียรเอาหลักมาปฏิบัติเพียรตอนไหนเพียรตรงกระทบเพียรล้วไม่พอต้องมีขันติแล้วก็ต้องมีสัจจะด้วยแล้วก็ฝึกเมตตาไปพร้อมกันนะครับใช้เวลาอยู่กับตัวเอง แล้วก็มันเพียนฝึกฝนฝึกมีสติลงปัจจุบันด้วยสติปัฏฐานสี่แล้วก็ฝึกสมาธิแบบจิตตั้งมัน่นแล้วก็แยกกายแยกใจต้องจําไว้นะสาเหตุที่จะทาให้เหตุที่จะทให้เราแยกรูปแยกนามและจิตนั้นต้องมีสมาธิที่เรียกว่าสมาธิแบบจิตตั้งมัน่นลัคโหปนิชานเป็นจิตผู้รู้ก่อนเมื่อผู้รู้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยจิตไม่ไหลจิตไม่เพ่งจิตเลยสามารถไปเห็นรูปเห็นนามเห็นขันเห็นธาตุแยกกันต่างคนต่างทํางาน เมื่ออยู่ที่ฐานแล้วนะ่ะจิตก็จะอยู่ที่ฐานไปเรื่อยๆสักพักจะเห็นกระทบแล้วความคิดเลื้อยขึ้นมาสักพักหูได้ยินเสียงแล้วเกิดเบื่อขึ้นมาลิ้นรับรสแล้วเกิดชอบขึ้นมางั้นเราจะมีสติรู้ทันสภาวะแล้วต่อไปเมื่อเห็นสภาวะแล้วเราถึงจะทําวิปัสสนาได้นะครับเพียรต่อเนื่องแล้วมันวัดผลไปเรื่อยๆนะครับ